ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມທຸກທ່ານ ມື້ນີ້เฮามารายงานข่าวอยู่บ้านนาโมงเมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขตเนาะมื้อนี้กับฝนฟ้าอากาศตกอย่างหนักหน่วงแล้วก็ฝนกะน้ำก็เริ่มแตกแก่งกันขึ้นมาแล้วท่านผู้ชมก็เฮาก็สิพาท่านผู้ชมนะไปเบิ่งเขาเจ้าตึกสะดุ้งป้าผู้ใดคือมานั่งเก้าอี้คักแท้วะแม่น้ำแห่งธรรมชาติเขื่อนบ่ได้แตกเด้อทุกคน อันนี้บ่ต้องตกใจเนาะเพราะว่ามันท่วมแบบนี้ทุกปีอยู่แล้ว ก็เลยบ่คิดคะนิ่งนำเพราะมันเป็นจังซี่ทุกปีทุกปี ไม่ต้องตกใจนะคะท่านผู้ชม แต่ถ้าน้ำท่วมบ้านนาโมงยามใดแสดงว่าน้ำท่วมโลกเนาะถ้าเมื่อใดน้ำท่วมบ้านนาโมงก็คือน้ำท่วมโลก คือมันตึกสะดุ้งคักแท้บ่ทันสมัยคักแท้เนาะใครแต่บ่แบบเอาอิหยังเกาะเอาจะมาวางแบบหนังทะเลในช้อปปิ้งเอ้ยช้อปปิ้งเขาเอิ้นอิหยังเกาะโซฟบ่เอามานั่งแบบว่าชิลๆสบายๆมันอยู่ท่ามกลางทะเล ได้บ่ปลาขึ้นอยู่บ่
มึงบอกลูกก็ขาวน้องเสี่ยว
ฮะ
ลูกกำแล้วมาก็
โอ้ยหามึงมึงหน้าขาวกูจำมึงบ่ได้ตวนอ้าอีนี่หน้าขาว <laughs> อีนี่หน้าขาวแฮงเฮ้ยมึงไปหาเก้าอี้มาให้กูอีกบ่เฮ้ยกูสินั่งง่อยคือมึงนี่นะ
มานั่ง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 กูสิลงมานั่ง
ฮะ กูย่านปีงหามึง
บ่มีดอกลงมาโลด
หึ
ลงมาโลดบ่ได้
เออ
ตายกูบาดสบายดีพี่น้องวะ
สนุกเด้อพี่น้อง
ตึ้งจะดุ้งตึ้งจะดุ้ง
มามาโซ่ให้ปิ้งกินกันเด้อพี่น้อง
บ่แม่นตึกเอาปูเอาปลาไปสั่งดอกตึกเอาน้ำมาส้มน้
มาส้มน้ำเอาเอาเอาเลือดมาให้ปิ้งกินน้ำ
โทรศัพท์มันตกน้ำแค่นี้นะ
โอ้ยโทษโทษค่ะ
เฮ้ย
อะไรให้
สวัสดีเฮ้ย
สบายดีท่านผู้ชมทุกท่าน
ำโอ้ยปลาขอใหญ่บ่เด้
มันเล่นนั่นละมันน้ำมันก็เลยบ่ถือ
หันละมึงเฮ้ย
พากันนั่งยืนไปยืนมา
อันนี้คือกินลมชมวิวนะทุกคนปลาถือบ่ถือบ่สนใจขอแค่ได้วิวพอ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเจ้าว่าถือแล้วบ่จักโอ้ย
หายหาคุณแม่
แง่ว
แง่ซ้ำบ่พี่น้อง
เอาขาลงคือเล่ากัน
แล้ว
เออ แห่งนี้เบิด
จะไปพี่น้องเอ้ยไม่นับแต่แกงนะพี่น้องเอ้ย
ถึงแล้วค่ะ
น้ำเอาแกงมานี่นะ
ตัวหนึ่งค่ะ
ตัวใหญ่โพด
วันนี้ขอวันนี้ขออนุญาต ใส่เป็นกางเกงขาสั้นนะคะพอดีว่าจะมาดูที่ทำเศรษฐกิจใหม่ค่ะ ทำเศรษฐกิจใหม่ก็คือแบบให้ พี่น้องชาวบ้านทุกคนเนาะมาตึกสะดุ้งอยู่บอนนี่เห็นเกิดเงยเงยเงยยังเฮ้ยยกสะดุ้ง
อืมอยากชิดึง
แหล่งท่องเที่ยว
ต้องเที่ยวน้ำมาแกงพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งแน่พุ่นอ่ะ
มือเดียวให้เบิ่ง
อืม
ให้มืออยู่ทั้งที
เอาเลยค่ะน้องเชดุ้งนะคะ
นี่คือธุรกิจใหม่ของเราค่ะ
ถือปลาด้วยค่ะถือปลาด้วยค่ะ
ดูหางสิคะอ้าย
แมวนางเอกย่อบ่ได้เลยค่ะ
ยกให้เจ้าของคนต่อ
โอ้จากมาต้มปลากับบ่ถือก็เสือเนาะ
แม่น
แมน
ลึกเทปลาเนี่ย
มาก็ส่งแข่งส่งพาเจ้าของ อาจารย์มิโตยังเกาะขึ้นมานำ คนงานนะคะนี่
ใช่เดี๋ยวกู
มาควบคุมคนงาน
เดี๋ยวกูไปถ่ายแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ
จ้ะ
มึงเราก็แป๊บหนึ่ง
จด
เออเนี่ยทำผสมนะ นี่น้ำตะแกรงเนี่ยเขาเจ้าใส่ยังไง ก็เจ้าเห็นยังก็เจ้าลง <laughs> ลงติดชอด แบบบ้านเฮามันน้ำตะแกรงนะพี่น้อง น้ำถ่วไปเบิดเลยนะ อันนี้คือเพิ่นใส่อีหยัง ซ่อนหมดหรืออีหยังก่อน <laughs> บ่ละบ่าว อีหยังก่อนนี่นะ ก็เอ้ยยังจิบบ่ ม่อนผู้
มันได้ใช่ไหม มองเชือก ผ่าน มันก็นั่งผ่านได้นั่นแหละ
มึงลงกูบ่อีเตือน
มันเป็นยังมาให้เขาเน้นหลังนั่นแหละวะ
มาตัวมึงลงกูบ่
อันนี้ขออนุเอ้ากำลังสีเบาเลยมากเลย
ยัง
มีคนโทรมาบอ
ขาย
อันนี้ขออนุญาตได้ทุกคนเพราะว่าขออนุญาตเหยียบตังแล้วแล้วเนาะเพราะว่าเฮาบ่อยากแส่น้ำนะแต่ว่าเฮาอยากชมบรรยากาศในการตึกสะดุ้งของเพิ่นซื่อๆเนาะบางทีลมชมวิวบางเทื่อก็อาจจะถือเข่ามาตั้งโต๊ะอาหารกินแถวนี้เนาะ <laughs> ดินเนอร์กันนะเอ้ยจะทำมากันดินเนอร์ ในบรรยากาศที่น้ำขึ้นแบบงาม จริงๆอะน้ำขึ้นทุกปีเนาะมันบ่ได้เป็นตาย่านดอกน้ำนะมันขึ้นจังซี่ทุกปีทุกปี คันปีได้น้ำบ่ขึ้นแสดงว่าแปลกแล้ว เฮ้ยให้ไปมุมบนให้เบิ่นให้อะไรมุมเฮ้ย
มีหลายมุมนะมึงนี่นะ
โทรศัพท์ตกน้ำจ้อมมุมเดียวจบ
เนี่ย ตกกระเล่นตกกระตกดอก อ่ะมึงชียังเงียบร้อย อ่ะ มึงชียก
โอ้ยพี่น้องเอ้ยอยากได้ปลาก็บ่ได้นี่
อืม
น่ะมันก็บ่มาถือปลาตัวใหญ่
มาได้นี่ มาได้นะอีเมียบ่เมื่อน้ำบ่ได้นะ
โอ้ฉันมามีกุ้งแล้วถึกนะ มีกุ้งด้วยนะจ๊ะ
อ่ะมึงชีย่อบ่เฮ้ย
ฮะ
ชีย่อวะ
มีย่อให้ไปในต้นตอนนั้นมันถ่ายประทัน
เออ
ถึกบ่ถึกบ่ทน
ถึกบ่ถึกบ่ซ้อน
เราได้ส้มนิ้วนางมวน
มาชมวิวนางบน
อืม
มันนั่ง
มวน
แมน
ส้มส้มน้ำแกง
แมนพี่น้อง
วันนี้ขออนุญาตใส่กางเกงขาสั้นด้วยท่านพี่น้องท่านพี่น้องท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าเขาลงมามันเปื้อนหนทางเปื้อน ถือบ่ถือบ่ฮู้
อันนี้ถึงแล้วท่านผู้ชมท่านผู้ชมถึงแล้วท่านผู้ชมถึงแล้วผู้ชมมาถึงฟ้าผู้ชม
ว้ายว้ายได้ว้ายถึกป้า
น่ะ
เลย
คือเมาเขาคือหมานแท้เอ้ย
คือบ่ถือกะลีบ่
เออหมานเว้ยโอ้ย เอาเรื่องไปจะหมานต่อเอ้ย
ตั้งแม่นี่แหละ
เอาไปจากแสน้ำด้น
ให้
เอาย่านเขาไปจากแสน้ำด้นปันใด เขาก็แย่งแข่งแย่งขาไปเรื่อยๆเลย
สบายดีพี่น้องตึกสะดุ้งเด้อ
เออ
บ้านนอกขอกระน้ำมันส้มวิวน้ำออกแกงมื้อนี้นะมวน ฝนกระตกลิ้นพร้อม เบิ่งเบิ่งเบิ่งขี้เหย้าสะดุ้งก่อนแต่ว่าได้ปลาคอใหญ่
ฝนจะตก ได้บ่ได้
อ่ะตึกตึกตึก โอ้ยบ่ได้
เป็นกระพุ้งน้อย
เอาคืนโทรศัพท์แม่จะตกน้ำยังวะ
ระวังโทรศัพท์ตกน้ำอันนี้ก็ต้องมาด้วยใจหน่อยเนาะ
มาตาหา
จิหล่อ
อืม
เออ
ตรงหน้าแถวน่ะก็ท่วมเบิดกันเฮเลียไปขาวคือหู
แม่น
น้ำล้นฝั่ง
พายไปทานหัว
ไปไปทางจะขาด
น่ะเห็นบ่ละเมื่อยเลยนะตานั่นน่ะเราตึกละเมื่อย โอ้ยบ่ได้
อันบอกคือคนทำไมไหมบ่ฮู้คือกันข้าพเจ้าก็บ่ฮู้
ใช้สันน้ำไม้น้ำไม้ตัวนี้
อู้ก็น้ำไม้อยู่เฮือนพุ่นละอยู่ป่าอยู่หน้าพุ่นแหละ ได้เซอป้าโอ้ ไปไปส่องยังดูกระตาตาข่อยก็ได้ โอ้ยปลาคอ
ปลาขอตัวหนึ่ง
ปลาคอกับปลาเครงเนาะทุกคนโอ้ยสะดุ้งน้อยพอดีเป็นตาแพ้ ป้าคือบอกเอาเก้าอี้มานั่งคืออันเอ้ยอุ่นบ่ สบายสบาย
บ่มีเก้าอี้
โทรศัพท์มันตกน้ำบอกเอามือเมียเอามือเมีย
ยกขึ้นด้วยป้า
เมื่อจะโค้งไว้นะ
คือมันก็บ่ถือหรอกนะ
อืม สะดุ้งห่างเนาะ
เห็นจังเสีย มันยังถึงมาเห็นต้นหนึ่ง
เออ น้ำเริ่มลงแล้วเนาะ
นี่เหรอ
ลงแล้วน้ำลงไวรีบเด่นไหลลงไปปุ๊บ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 น้ำลง ใส่เบิ่งต้นอื่นต้นอื่น <laughs> ตัวอะไรคะ
ไม่รู้สิ
มันมาอยู่ในนี่
เนี่ย
จีหล่อนี้น้ำท่วม
เออ
จีหล่อนี้น้ำท่วม อุ้ย เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อนเอาไว้นี่ก่อนเอาไว้นี่ก่อน
ถุงยางเอาแล้วมาให้แม่นะลูก
ทงยางเอาทงยางมาให้แน่ สำนีก็พอแล้วเนาะ เอาผู้ใดนั่นนะเฮ้ยเขาจะเก็บยังเฮ้ยเจ็บที่หล่อบอลน่ะนะ
บ่ชื่น
ฮะ
บ่ชื่นนะ
เก็บผักขะแยง ผักขะแยง
กันเอง
เห็นจีหล่อก็เอาละเด้ออย่ามันหนีฝน
เนี่ยมันไปพ้นบ่
อืม
เอามันอย่างเดียวเลย
อันนี้เขาจะเก็บจีหล่อคือใส่มองอันน่ะนะใส่มองบ่เฮ้ย
เออแล้วใส่มองหรือเปล่า
โอ้ไปเบิ่งใส่มองก่อน ไปเบิ่งใส่มองก่อนให้เราได้ป้ายบ่ให้ไปเบิ่งกับแป๊บนึง
ใส่ ใส่แค่
เหรอนั่นคือสิโล
เพื่อเห็นกระปูกับเขากระปูมาใส่แกงหน่อไม้น้ำ
อันนี้นั่นในอุ่นนะครับ
เฮ้ออันกระปูอันเล่าอันนะ เพื่อเล่าถิ่มกระปู
สวัสดีป่าลุง
อ่ะสบาย
สวัสดีป่าลุง
สบายดีป้าลุงพี่ป้านะอา สุมเฮาไปอยู่สายปลาเขาแต่บ่ถือบอล เมื่อกี้มีช็อตเด็ดนะทุกคนเมื่อกี้คุบกบเมื่อกี้นี่ข้าพเจ้าเองเนาะคุบกบ
เนี่ย
ได้บ่เด้ปลานะใส่มองนะ บ่ถือซ้ำ คือบ่ใส่ไปจังสิบ่คือบ่ใส่ไปแบบว่า ทางน้ำควงไปเลยผู้ใส่ต้นหอมมะกะทัน อันนี้ก็วิธีชนบทเนาะทุกคนเนาะแบบว่าหาอยู่หากินยามน้ำขึ้นเนาะ
แม่ยกพักคะแนนนั่นนะแม่ แม่
อันพวกเฮานี่ก็ หาอยู่หากิน คือกัน <laughs> บรรยากาศจะสีโคตรมากเลยนะทุกคนแต่ว่ามันเปื้อนอยู่แต่ว่ามันโอเคเนาะ เปื้อนนะแต่ว่าโอเค
แค่หน้า
ได้ยกพักคะแนน
แค่หน้าแค่มันหน้าเพื่อ
ปะ
เพื่อเอาให้พักคะแนน น้ำสวนมันเบิด
น้ำท่วมน้ำท่วมเบิดเอาผู้ได้ไปอยู่นะหันอันนั้นนะ ฮะ กินได้เด้อเฮ้ย
นะ
หญ้าแฝกนี่กินได้ได้ยามเองเลี้ยงควายสมัยตะกี้นะเองเอาหญ้าแฝกก้อนกินอ่อนๆมันนะ เอาไปกินเอาก้อนอ่อนมันไปกิน
อืม
เป็นควายกินแล้วอยากกินเดี๋ยวจะรีวิวในการกินหญ้าให้เบิ่งนะทุกคนไม่ใช่ควายนะคะเราจะรีวิวให้ดูค่ะ
เชี่ยควายนั่นคนนะติ
มันจะหวานหวาน อืมมันจะออกหวานหวาน กินได้ค่ะ ถ้าสมมุติว่าผู้ใดไปอยู่ป่าลงทางหรือว่าลงป่าลงหยังเนาะแต่เห็นกอหญ้าจังซี่เอามากินบรรเทาได้ทุกคน บรรเทาในการหิวได้ อันนี้แนะนำวิธีการลุยป่าเนาะถ้าลงทาง แต่ว่าเห็นบรรยากาศงามๆไปเนาะทุกคน
อ้าวเมื่อกี้ เมื่อกี้ก็มาท้าเนี่ย
น่ะกุ้ยแล้วจะพากล้องฟ้าลงนี่แต่สิคัก หรืออยากเนี่ยแล้วพักกันแยงนี่เพื่อนกายภาษาพักกันแยงนี่
เดี๋ยวมันจะมาเอาเฮ้ย บรรยากาศก่อนงามบรรยากาศแน่ไหม
เก็บอันนั้นละนะ นี่นะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว อืม ปลาตัวโน้ย น้ำกระดอกกระเดี่ยเฮ้ย
น้ำสวยเลย
อืมพี่น้อง น้ำตอนเที่ยงพอเผ็ดพี่น้องเอ้ย <laughs>
หากมันหักน้ำมันขึ้นบ่หลายนะคะมันขึ้นตามไหนา
อ่า
ปีนี้ก็บ่ได้แห้งดอกถ้ามันแห้งแล้วมันจะขึ้นครับ
แมน
โคลงน้ำก็
<laughs> เขียนอีโม มันน้ำมันผัดก้อเขานี่นี่แหละไปนะ
อันนี้ต้นหมากกระทันเขาปลูกตั้งแต่สมัยเด็กๆเนาะ
ไม่ใช่ก็บักซีดา
กมักซิดา
อืมกระทัน มาจากไหนเนี่ยเอออี
อ่าต้นหมากซิดาเขาปลูก พระธิดาเก็บเร็วๆนะคะ
ปักสังไม่ใช่ศิลา
ไม่ค่ะเรียกแบบว่าแบบนางยักษ์ไงเก็บกินใบไม้
อืม ใช่
กินใบไม้ เอา
นางนางไหวบ่เห็นใครนางหยับบ่เห็นใคร
เขาก็สิผสมกันเลยวันนี้
พี่ค้างพี่
ใครจะเอาได้ตกน้ำตายหรอก
มันน้ำมันปักมึงนะ
เอาจังสี่ดีกว่าลอย
น้ำมาได้ให้แม่มึงเอาลอย
ผมเจ้าของทุกอย่างน่ะ
บ่เป็นหยัง
เอาได้เฮาบ่เป็นหยัง
น่ะ
นี่ แป๊บนึงนะ
จะเอา
พอลิเอาเลยเราบ่ต้องเด็ด
อ๋อ
น้ำปักมือนะ น้ำปักมืออันแม่เมียวไม่รับผิดชอบเด้อ
นี่ ค่ะแต่ว่า
แม่เหมียวก็กลัวหนัก ต้องลองเพลงเขื่อนลำปาว
โอ้ยหนังมันโทษก็ขอมันไปนะ
โอ้ แม่นฮะ ก็เข่าเสียหายแต่ไข้แต่ว่าเข่าบ่ทันมาน
อืม
ถ้าเข่ามานเนี่ยโอ้ยคิดนักอันนี้ยังว่ามันเป็นแค่แบบว่า เป็นยังเป็นกอเข่าอยู่เนาะเข่าบ่ทันมานถ้ามานในเสียหายนักหน่วงก็บ่นักหน่วงเลยทุกคนมันถ่วมแค่มือเดียวแล้วมันก็ลง
ที่ได้จะใส่พวก
มันบ่ได้ถ่วมเบิดมือเบิดเว้น หลายๆส่องหลายๆทางก็คือสิมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เห็นนำกันหลายๆหม่องหลายๆบ่อนเนาะแต่ว่ามันก็โอ๊ยหมดกัดท่านผู้ชมหมดกัดหมดกัดมายืนหม่องหมดเว้าก็บ่ทันจบซ้ำ <laughs>
ถ่ายอาดากูพี่
<laughs> เว้นดากมึงตวน หลายๆส่องหลายๆทางก็คือสิมาถ่ายบรรยากาศจังซี่ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนำกันแหละเนาะแบบว่าน้ำขึ้นน้ำขึ้นของบ้านเฮานะมันบ่ได้เป็นตาย้านว่าเป็นหยังคือว่าซ้ำๆว่าซ้ำๆแบบว่าบางคนอาจสิรีเบิ่งแบบเบิ่งบ่จบเนาะอาจสิแบบรีไปเลยก็มีหั้นนะก็เลยมาอธิบายในรอบสองอีกเนาะทุกคน น้ำท่วมแบบนี้มันจะเป็นน้ำท่วมทุกปีท่วมแต่ไร่นาเนาะบ้านเฮานะมันท่วมบ้านเฮามันอยู่สูง มันเป็นน้ำขึ้นของทุกปีนะจ้า ลมก็แห้งๆ พายุเข้าเนาะวันที่สามสิบเอ็ดพุ่นน่ะได้ยินข่าวว่าสิเบิด
ไปนั่ง ไป อุ้ย ใช่ใช่ใช่ นี่บอก
Yes อย่านั่งแซดแล้วเลยลูก คลิปนี้เฮาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะท่านผู้ชมทุกท่านขอขอบพระคุณทุกท่านนะขอขอบมกขอบใจนำท่านผู้ชมเนาะที่คอยเอ่อติดตามคอยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ตลอดเวลาเนาะ ขอให้ท่านผู้ชมที่เข้ามาชมนำมาเบิ่งในมื้อนี้ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญขอให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บสาธุแล้วจ้าสบายดีทุกคนบ๊ายบาย